เกมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์เริ่มมาห้านาทีความผิดพลาดของเกมบุรีรัมย์เกือบจะเสียเหมือนกันแอนโทนีโคบินันยิงไปติดมือของศิวรักษ์จังหวะจ่ายบอลพลาดของทางด้านของจิรวัฒน์มัคครมนะครับ อีกครั้งหนึ่งของโอสถได้โหม่งโดยโคบินันคนเดิมแต่ว่าเฉี่ยวเสาออกไป จังหวะเปิดฟรีคิกของณรงค์จันทร์เสวก
นี่ครับช่วงแรกเนี่ยของโอสถเนี่ยมีโอกาสนะครับแล้วก็เป็นลูกเซตพีซนะฮะแล้วมีนั้นลูกนี้มันบางไปนิดเดียวฮะ
ใช่ครับจังหวะช่วงนี้โอสถเองมาลูกฟรีคิกบ่อยมากซึ่งเขาเซตมาอยู่แล้วครับลูกคอร์เนอร์ลูกฟรีคิกนั่นนะครับ
เนี่ย ใช่ครับ อีกทีหนึ่งของโคมินันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไปชนเสา ณรงค์ด้วยการที่เปิดได้ซ้ายกับขวาเนี่ยก็ช่วยให้เป็นประโยชน์สำหรับลูกตั้งเตะของโอสถเหมือนกันนะครับดูลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์บ้างธีรทรเปิดเข้าไปแล้วจังหวะจิ้มลูกนี้ของชิติพัฒน์ก็หลุดกรอบออกไป
อืม
โดนไม่ดีครับเหมือนจะโดนบริเวณ หัวเข่าหน้าแข้งตรงนั้นไป แล้วช่วงสิบนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับจังหวะผิดพลาดตรงกลางของโอสถสภาขายฮิราโนะได้บอลแล้วตัดเข้ากลางยิงด้วยขวาบอลฉลับ เข้าประตูไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไคฮิราโนะปีนี้ทำอะไรก็ดีนะครับ คือเป็นตัวหลักเลย
คือ คือช่วยได้เยอะคือกาเมโลปีนี้ไม่ดีแต่ได้ใครนี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย
ครับ
ดูครับจังหวะสวนกลับขึ้นมา เจษฎาพุทธคุณมีที่จ่ายบอลพลาดเนี่ยพยายามที่จะลงไปช่วยเกมรับแต่ว่าไปโดนกระโดนเจษฎานั่นแหละฮะจังหวะสุดท้าย
ครับ พอมั่นใจแล้วเนี่ย การหลบการล็อกเนี่ยดีไปหมดนะฮะ
ใช่ครับ ครึ่งหลังมา โอสถได้ยิงลูกนี้โดยชนานันท์ป้อมบุปผาแต่ว่าเบาครับเข้ามือศิวรักษ์ วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ บอลยาวลูกนี้เจซิมสันลงมาเป็นตัวสำรองแล้วดูขวาลูกนี้โอ้โห กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นปีที่แล้วนี่ยิงไงก็เข้า
ใช่
ครับ
นี่แหละครับคือฟุตบอลครับ
มันยากเหลือเกินนะครับคุณปิยกุลนะฮะนี่ขนาดยิงดีมากก็
ใช่ครับ
ยังขาดดวง
โดนคานคานเล็กนิดเดียวก็โดนคานได้เลยครับแม่
กาเมโลกอนซาเลสนะครับคือเข้านี่โอ้โหสวยมากครับลูกนี้ ยิงไม่ได้แต่ว่าเกมรุกของบุรีรัมย์ครึ่งหลังเนี่ยมาเป็นชุดแล้วสายลูกนี้ของปาตินโยโอ้โหเหมือนจะง่ายแต่ว่ายิงเนี่ยเข้ามุมพอดี
คือ ฉัตรชัย ก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้หนืดหนืดไปนิดเหมือนกันนะครับ
คือต้องชมคนยิงกันดูนะครับปาลินโญ่นี่กระชากมาเข้าเท้าซ้ายคงคงอ่านว่าไม่ได้ยิงนะครับ
อืม
แล้วก็เข้ามุมแบบโอ้โห
ยิงเหมือนไม่เต็มด้วยนะฮะคุณเบกุลฮะ
ใช่ครับสมบูรณ์แบบครับตรงนี้ครับ
เหมือน สุดปลายเท้าพอดีแต่กลายเป็นว่ามุมนี่โอ้โหดิกเลยสุดปลายมือครับหมดสิทธิ์ครับ
ครับ
ขึ้นนำ สองศูนย์ ครึ่งหลังมาโอสถนี่ก็เปลี่ยนเอาทางด้านของอารอนดาวซิวาลงมาเหมือนกันนะครับ ได้ยิงลูกนี้ก็ไป ตรงตัวของศิวรักษ์
เนี่ยสังเกตได้การยิงประตูมันต่างกันถ้าเป็นยิงเสาสองจะผู้ต่อสู้จะรับยากกว่าครับ
ลูกตั้งเตะ สุดท้ายโอสถครับแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับบุรีรัมย์ก็ชนะนอกบ้านเป็นเกมที่สองในฤดูกาลนี้ครับ